สวัสดีครับ ชีวิตในโลกกว้างวันนี้ครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ถามประสบการณ์จากเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปมอเตอร์ใส่ตัวหลอกมอเตอร์ EGR ไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละคนใส่ไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยนะครับ ว่าใส่ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่หลังจากผมใส่ไปประมาณปีหรือ2ปีนี่ครับ ถ้าเราใส่แค่ตัวหลอกมอเตอร์ EGR ตัวนี้นะครับ ผมใส่เข้าไปแล้ว ใส่ไปแต่ไม่ใส่ตัวหลอกที่เป็นตัว Air 4 ด้วยนี่ครับ รูปเครื่องมันจะโชว์นะครับ จะโชว์อยู่เหมือนเดิมสำหรับรถผมนะครับ และเมื่อถ้าเราไม่ใส่ครับ เสียบเหมือนเดิมครับ เวลาเราดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วเราดับเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์จะเป็นเหมือนเครื่องยนต์จะเร่งขึ้นนะครับ มันก็ดับลงครับ มันจะเป็นสั่นๆ เหมือนมันค้างนะครับ มันเป็นที่อะไรไม่รู้ครับ แต่ถ้าเราใส่แล้วบางทีครับ ดับแล้วมันก็ บางทีก็ไม่สั่น บางทีก็สั่นครับ ผมเห็นมอเตอร์ EGR นะครับ เฉพาะตัวดำๆนี้นะครับ เฉพาะตัวดำๆนี้ครับ ที่เขาขายอยู่ที่ในประเทศจีนนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ 1,300 เหมือนกัน ดังนั้นมันใช้ดีไหมครับ ใครลองใช้แล้วเคยใช้แล้วบอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกันว่ากลัวว่าซื้อมาแล้วไอ้ตัวนี้ครับจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าซื้อทั้งตัวก็แพงเหมือนกันประมาณอยู่ 5-6 พันเลยนะครับ ถ้าทั้งชุดมันผมก็ไม่ปกติผมจะถอดล้างไอ้ตัวนี้นะครับ ตัว Air 4 มันนะครับ ไม่ถอดล้างนานนะครับ ตัวนี้ครับ ว่าตัวนี้มันจะดำข้างใน ตัวเข็มมันนะครับ ผมดูใน YouTube มาเหมือนกันว่าเขาว่าให้ถอดเข็มนะ ล้างเลยครับ ตอนที่ผมใส่ ผมก็ซื้อตัวลบตัวเครื่องโชว์มาด้วยนะครับ อันนี้เครื่องผมโชว์มาหลายปีแล้วครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรค่าโชว์มาประมาณสัก 3-4 ปีมั้งครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เช็คเครื่องตลอดครับ เช็คเครื่องประจำ ขับรถก็ดูว่าความร้อนหรืออะไรมันขึ้นเยอะไหม ดูตลอดครับเราเช็คตลอด ถ้าเสียบตัวนี้พอตัวนี้ออกเสียบตัวนี้กลับคืนไปนะครับ เราต้องไปลบที่ตัวหน้าจอใหม่อีกครั้งครับ ผมก็เลยยัง ไม่ถอดไม่ลองมัน เพราะว่าจะทดลองซื้อตัว มอเตอร์ EGR มาใส่อยู่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะหายไหม เห็นเขาคอมเมนต์ใน Lazada ก็บอกว่าใช้ได้ แต่ว่ามันไม่รู้จะใช้ได้นานขนาดไหนนะครับ อันนี้ตอนที่ผมซื้อมา ผมซื้อมาคู่กันนะครับ คู่มากับ ตัว Air 4 ครับ น้ำมันเครื่องก็ ไหลออกนะครับ ตามนี้เครื่องไม่ได้ทำอะไรมานะครับ เครื่อง ตอนนี้รถก็วิ่งไป แล้วประมาณ กี่กิโล ดูดิครับ แจอยู่ไหนวะ รถวิ่งไปแล้ว 390,000 นะครับ แต่ผมเพิ่งเปลี่ยนสายพาน timing ไปครั้งเดียวนะครับ ใกล้ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนอีกแล้วครับเนี่ย เครื่องนี้ก็คือทำ สายพาน timing ไป ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกรองนะเปลี่ยน แบตไปประมาณ 3-4 ลูกนะครับ ประมาณ 6-7 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีเปลี่ยนคลัตช์ครับ เปลี่ยนคลัตช์เพิ่งจะเปลี่ยนไปครั้งเดียว จริงก็จินตัว ก็มีแค่นี้ครับที่เปลี่ยน แล้วก็แอร์ก็ซ่อมไปประมาณ เปลี่ยน ตัวแอร์นะครับ ประมาณ ครั้งเดียวครับ แต่พวกอันเนี้ยหม้อน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แค่เราหมุนน็อตออกแล้วก็ล้างหม้อน้ำเติมหม้อน้ำเติมน้ำยาใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ใครมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับผมเข้าไปตอบ คอมเมนต์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ครับ ตัวไหนดีก็บอกต่อๆกันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ